กับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกับผมอำพลจินดาวัฒนะประธาน คณะอนุกรรมาธิการท่านประธานคณะกรรมาธิการได้กรุณามอบหมายให้ผม ได้กล่าวตรงนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณ เพื่อนสมาชิกครับที่ได้กรุณา ให้ อภิปรายเสริมแล้วก็ชี้แนะ ให้การพัฒนารายงานฉบับนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ท่าน เลิศรัตน์ รัตนวานิชนะครับพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชได้ ชื่นชมแล้วก็แสดงความพึงพอใจรายงานฉบับนี้ทางคณะกรรมาธิการเราขอกราบขอบพระคุณนะครับ เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วท่านบอกว่าเป็นทิศทางที่ไปเสริมเรื่องการกระจายอำนาจ ซึ่งเราก็เห็นอย่างนั้นจริงๆครับว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เป็นกลไกสำคัญ ถ้ามีการ เป็นแกนจับเรื่องนี้นะครับทำให้เรื่องนี้ มีการพัฒนาในเชิงคุณภาพและปริมาณเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งทั้งหมดนี้ก็เสริมการกระจายอำนาจนั่นเองนะครับกราบขอบพระคุณครับ ท่านอาจารย์ศาสตราจารย์นายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินนะครับต้องกราบขอบพระคุณ ที่อาจารย์ชี้แนะถึงเรื่องของการ ปรับชื่อให้มันง่ายขึ้น ชื่ออันนี้มันจะเป็นทางการนะก็คือใส่เรื่องอะไรต่างๆเอาไว้มันก็เลยจำยาก ต้องกราบขอบพระคุณครับการพัฒนาระบบข้อมูลตำบลเพื่อการสร้างโอกาสและความเสมอภาคแล้วก็จะขยายอะไรเป็นชื่อจริงก็ค่อยว่าไปนะครับทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องนี้จริงๆครับ คำแนะนำ ข้อเสนอแนะของอาจารย์ ถ้าอาจารย์ก็ หลายประเด็นก็จะเก็บไว้แล้วก็เอาไปพิจารณานะครับอันไหนที่จะไปเสริมเติมได้นะครับ ก็ดูแล้ว เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับที่ได้เสนอแต่อาจารย์ทำให้มีความชัดเจนมั่นคง ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนที่เราจะไปไม่ถึงรีฟอร์ม ถ้าดูตามนี้ข้อเสนอเราการเสนอพัฒนาอยู่ในระบบโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดิน เดิม ก็คือมีท้องถิ่น มีภูมิภาคมีส่วนกลาง แล้วก็ การพัฒนาข้อมูลอันนี้ก็จะไปเสริมกับงานของส่วนกลางและภูมิภาคแต่จะไปเสริมความเข้มแข็งของตำบลเป็นข้อมูลตำบลโดยตำบลเพื่อตำบล เป็นหลักนะครับ ยังไม่ได้ไปถึงรีฟอร์ม อันนี้จริงครับ ถัดมาที่อาจารย์แนะนำอย่างอื่นไว้ก็เก็บไว้ครับ ท่านประธานครับสำหรับท่านสว อภิชาติโตดิโลกเวชก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านได้ให้ความกระจ่างเรื่องจปทกช2คซึ่งก็ตรงกับที่เราได้ศึกษาไว้นะครับ แล้วท่านก็ให้คำแนะนำเรื่องว่าเรื่องนี้เป็นการ ตัดเสื้อให้มันพอตัว ซึ่งจริงๆก็คือการทำระบบข้อมูลที่เป็นจุลภาค 8,000 ตำบลเป็นจุลภาค ส่วนที่ระบบข้อมูลใหญ่ของประเทศเนี่ย มันเป็นมหภาคนี้ก็ว่าต่อไป จะทำยังไงที่จะให้หนุนเสริมซึ่งกันและกันนะครับ หมายความว่าส่วนราชการส่วนกลางภูมิภาคก็เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วไปหนุนไปเสริม นะครับซึ่งก็สามารถทำให้เขาได้รู้ตัวตนของเขาเป็นจุลภาคซึ่งผมคิดว่า ข้อเสนอท่านดีมากเลยนะครับ ส่วน ข้อสังเกตต่างๆเรื่องของการเปลี่ยนผู้บริหารก็ดีเรื่องงบประมาณสนับสนุนก็ดีอันนี้ก็ขออนุญาตรับไว้ไปพิจารณาแต่มันก็เป็นตัวแปรหรือปัจจัยที่ไปควบคุมได้ยากนะครับ ถ้าเราสามารถพัฒนาเรื่องนี้เช่นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านมีนโยบายที่ชัดเจนเรื่องนี้ แล้วท่านสนับสนุนผลักดันให้อปท.ทั่วประเทศทำเป็นลักษณะเป็นงานปกติ มันก็จะข้ามเลยการที่มีผู้บริหารเปลี่ยนไป ก็คือเป็นงานที่ต้องทำโดยเป็นประจำและเป็นภารกิจหนึ่งของเทศบาลและอบต.นะครับเป็น นโยบายและเป็นการถ่ายภารกิจนี้ให้ชัดเจน แล้วในขณะเดียวกันถ้ากพล.ท่านเห็นพ้องด้วยซึ่งเมื่อกี้ผมกราบเรียนแล้วว่ากพล.ก็เห็นสิ่งเหล่านี้ ท่านตามส่วนชี้วัด ท่านชี้แนะส่วนราชการต่างๆ ให้ไปในทิศทางเดียวกันว่าส่วนกลางส่วนภูมิภาคที่เป็นฟังก์ชันเนี่ยหรือเป็น area ที่เป็นผู้ว่าเป็นอำเภอก็ตาม ให้เน้นไปหนุนความสำคัญตรงนี้ ถ้าทำแบบนี้ได้นะครับหรือแม้แต่มีตัวชี้วัดร่วมทำให้ส่วนราชการเขาเห็นความสำคัญ จะทำให้สิ่งที่สสส.และกรมเนี่ย ทำด้วยความยากลำบากมา10 กว่าปีเนี่ย มันจะเร็วขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเขาทำกันเอง แต่ถ้าเป็นนโยบายของชาตินโยบายของกระทรวงของส่วนราชการแล้วเห็นตรงกัน ว่าเราไปหนุนเสริมเข้าตรงนี้นะครับก็จะทำให้สิ่งที่ช้าอยู่เนี่ยมันเร็วขึ้นแล้วมีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะครับกราบขอบพระคุณครับส่วนประเด็นเรื่องการแก้จนนั้นก็ขออนุญาต รับฟังสิ่งที่ท่านเสนอแนะไว้นะครับรายงานนี้เราไม่ได้ไปแตะเรื่องเฉพาะเรื่องแบบนั้นเราว่ากันได้เรื่องระบบข้อมูลต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับที่ท่านได้กรุณา ให้ข้อแนะนำ ทั้ง3ท่านและผมคิดว่า ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกที่ท่านร่วมประชุมอยู่ก็คงจะเห็นพ้องอยู่ในเรื่องภาพใหญ่ของการผลักดันรายงานนี้ไปสู่รัฐบาลเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในบ้านเมืองเป็นการต่อยอดสิ่งดีครับ ผมย้ำว่าไม่ใช่เสนอใหม่ เป็นการต่อยอดสิ่งดีที่ทำไว้ให้มันมีพลังได้มากกว่านี้นะครับให้มันเป็นทางการ ให้มันเป็นสิ่งที่รับการยอมรับของทุกฝ่ายทุกภาคส่วนแล้วตำบลเขาจะจัดการของเขาเองได้ ก็จะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่ได้วางไว้กราบขอบพระคุณท่านประธานครับ